โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ MiTa Kung วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Aurcus Online แล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมจะมา ทำ quest ลงเกรด1นะครับ อันดับแรกมารับ quest จากช่างนี้ก่อนนะครับ เป็นช่างทำอาวุธเกรด รับ quest มาเลยนะครับ มี quest เดียวนั่นแหละ โอเค โอเคครับ เมื่อเรารับเสร็จแล้วให้เราไป หาตัวนั่นนะครับ ตัวอะไรครับ ตัวบอส <laughs> NPC เอาไว้ลงเกรดนะครับ โอเค วิ่งตรงไปเลยนะครับ นี่นะครับ มาส่ง quest กับตัวนี้นะครับ โอเค ส่งไปเลย โอเค เมื่อส่งเสร็จแล้วเรารับ quest ต่อนะครับ มันจะมี quest เดียว รับ quest มาเลย เสร็จแล้วให้เราไปที่จุด warp นะครับ วิ่งไปเลย โอเค แล้วให้เรามา map นี้นะครับ นี่ map ตรงนี้เลย โอเค เมื่อเรา warp มาแล้วนะครับ จะเห็นไหมเครื่องหมายตกใจด้านหน้านะครับ ให้เราวิ่งไปเลยนะครับ มันจะให้เราไปยังไงไปตี monster นะครับ3ตัว โอเค เรากดเข้าไปเลยนะครับ นี่เสร็จแล้วก็จะมี monster มาให้ตี3ตัวครับ ก็ให้เราจัดการไปเลย นี่พระก็จะตีเบาหน่อยนะครับ <laughs> โอเค ตีไปเลยนะครับ3ตัว เมื่อเราตีครบเสร็จหมดแล้วนะครับ ให้เรากลับเมืองเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเรามาถึงเมืองแล้วนะครับ ให้เรากลับไปหา NPC ตัวเดิมเลยนะครับ นี่ NPC ตัวนี้เลยครับ แล้วก็ส่ง quest ไปเลยนะครับ โอเค เท่านี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็รับ quest มาเลย เฮ้ย ไม่กดผิดอัน <laughs> อันนี้ไว้ทำชุด IM โอเค นี่นะครับ ก็จะเป็น quest เกรด1กดรับมาเลย นี่ก็จะเป็นหิน5ดาวของเกรด1นะครับ โอเค เท่านี้ก็จะลงเกรด1ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ผ่านเกรด1เกรด2เกรด3เลยนะครับ นี่ เท่านี้ก็ลงเกรด1ได้แล้ว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไปละ บาย